สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้ก็เป็นวันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย เรา ตั้งแต่วันอาทิตย์จันทร์อังคารพุธ ประมาณ สามถึงสี่ วันแล้วนะคะ เราก็จะมาดูนะคะว่าน้องปลาเนี่ยคลอดหรือยังนะคะ เรามาเริ่มตะกร้านี้ก่อนละกันฟูโกนะคะ ฟูโกคลอดหรือยัง อุ้ยฟูโก อุ้ยฟูโกคลอดแล้วค่ะนี่เห็นไหมลูก อุ้ยลูกเยอะอยู่นะคะนี่คลอดแล้วค่ะโอ้ย คลอดแล้วอ่ะนึกว่าจะไม่คลอดแล้วนะคะนี่ ได้เยอะอยู่นะคะลูก ปิดไปก่อนนะคะ เรามาดูตะกร้านี้ดีกว่าว่าน้องคลอดหรือยังอันนี้เป็นพันธุ์ blue purple นะคะ ชดา คลอดยังอ่ะ คลอดยังไง อุ้ยคลอดแล้วค่ะนี่นี่นี่ลูกปลาเห็นไหมคะ อุ้ยเต็มตะกร้าเลยทุกคนนี่ โอ้โห ลูกเยอะสุดๆ นี่นะคะ เป็นฝูงเลยทุกคน โอ้โห สุดยอด ค่ะเดี๋ยวเมย์จะปล่อย พักไว้นะคะเดี๋ยวจะเอาแม่ปลาออกนะคะ แล้วก็จะอนุบาลลูกปลาในกระมังเนี่ยแหละค่ะ เดี๋ยวจะเอาแม่ปลาออก ก็สำหรับคลิปนี้เมย์ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เมย์ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ ก็จบแล้วนะคะเดี๋ยวจะมาอัปเดตลูกปลาให้ดูนะคะสวัสดีค่ะ